พอค่ำลงก็สอนภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด พอดึกเข้าก็สอนเทวดาก็เรียกว่าแก้ปัญหาเทวดา เทวดานี่คือพวกพระราชามหากษัตริย์โดยสมมติว่าเป็นสมมติเทพหรือเทวดาที่ลงมาจากสวรรค์โดยตรงเป็นอุปปัตติเทพก็ตามเถอะ ก็มาเวลาดึกทั้งนั้นมันเป็นธรรมเนียมอย่างนั้น ก็ดึกเลยดึกไป เทวดากลับแล้วจึงจะได้พักผ่อนนิดหน่อย พอก่อนหัวรุ่งก็เล็งเล็งยานสอดส่องไปอีกวันนี้จะไปที่ไหนอีก ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ดูท่านทำหน้าที่ ครบวงจร ทำหน้าที่จริงจังมากกว่าพวกเรามาก เห็นว่าท่านเคารพหน้าที่ท่านเคารพหน้าที่เคารพหน้าที่ของพระพุทธเจ้าท่านจึงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า ถ้าท่านไม่ทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้าเราพูดกันได้ง่ายๆอย่างนี้ ถ้าท่านทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าท่านจึงเป็นพระพุทธเจ้า แต่ท่านยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพหน้าที่ นั่นนะคือสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าก็เคารพที่เราไม่ค่อยสนใจเราไม่ค่อยรู้จักเรารู้จักเพียงแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ไม่รู้จักว่าเหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพแล้วเราก็เลยไม่ค่อยจะเคารพสิ่งนั้น บางทีจะไม่รู้จักจะซ้ำไปว่าเป็นสิ่งสูงสุดจนพระพุทธเจ้าก็เคารพ นั้นต่อไปนี้ก็ขอให้สนใจเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพเราจงเคารพสิ่งนั้น น่าจะหมดปัญหาจะดับทุกข์ได้โดยประการทั้งปวง ตัวเองก็จะรอดคนอื่นก็จะรอดทั้งโลกก็จะรอดถ้าเคารพสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าท่านเสด็จ โปรดสัตว์ ไม่ใช่นั่งรถยนต์เหมือนเดี๋ยวนี้มันไม่มี แม้แต่เกวียนก็ไม่นั่งนะ เสด็จดำเนินด้วยพระบาท หนทางเป็นโยดโยด ก็เสด็จไปเพื่อโปรดสัตว์ วันที่จะปรินิพพานอยู่แล้ววันนั้นยังดำเนินเป็นโยดโยดเสด็จดำเนินเป็นโยดโยดวันนั้นจะปรินิพพานอยู่แล้ว ตอนกลางวันยังดำเนินอยู่เป็นโยดโยด พอค่ำลงนิพพาน จะปรินิพพานอยู่หยกๆแล้วยังมีปริพาชกคนหนึ่งมาทูลถามปัญหาขอให้โปรด จะนิพพานอยู่หยกๆแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายไล่ปริพาชกคนนั้นออกไปอย่ามากวน พระพุทธเจ้าท่านได้ยินก็ท่านก็โอ้อย่าไล่มันบอกมันมา แล้วก็มาพูดมาสอนจนไอ้ปริพาชกคนนั้นได้สำเร็จประโยชน์ได้เป็นบวชได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุดเนี่ยไม่กี่นาทีจะนิพพานอยู่แล้วก็ยังทำหน้าที่ ของท่าน นี่เรียกได้ว่าท่านทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายพูดภาษาธรรมดาชาวบ้านก็ว่าทำงานจนตาย หน้าที่สุดท้ายก็ยังทำหน้าที่ นี่ดูที่ท่านเคารพหน้าที่เถิด สิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าเคารพนั่นคือหน้าที่ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายทุกคนรู้จักสิ่งนี้ แล้วก็เคารพหน้าที่ ก็จะได้ชื่อว่าเคารพสิ่งที่พระพุทธองค์ ทรงเคารพ ดูตัวอย่างพระพุทธองค์ได้ทรงทำหน้าที่ของพระองค์อย่างไร ได้ทรงทำหน้าที่ของพระองค์อย่างไร เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้มากที่สุดให้สุดความสามารถที่สุดอย่างนั้น ธรรมะธรรมะคำนี้แปลว่าหน้าที่ มีพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดช่วยฟังให้ดีๆว่าตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดคำว่าธรรมะธรรมะเนี่ยเขาใช้พูดกันอยู่แล้ว เขาหมายถึงหน้าที่หน้าที่ คือสิ่งสูงสุดที่ถ้าไม่ทำแล้วมันตายถ้าไม่ทำหน้าที่แล้วมันตาย หน้าที่ทุกชนิดเรียกว่าธรรมะทั้งนั้น จะเป็นมนุษย์คนแรกที่ว่าพ้นจากความเป็นป่าเถื่อนและได้สังเกตเห็น หน้าที่ที่มนุษย์ต้องกระทำ มันก็เรียกมันว่าธรรมะธรรมะธรรมะแปลว่าหน้าที่ แต่ตัวหนังสือหรือคำพูดธรรมะธรรมะนี่แปลว่าสิ่งที่ยกชูขึ้นไว้ ทรงขึ้นไว้ ชูขึ้นไว้นะกิริยานั่นเรียกว่าธรรมะ ยกขึ้นไว้ชูขึ้นไว้ไม่พลัดตกลงไป เป็นภาษาอินเดียโบราณตั้งแต่นู้นเรียกว่าธรรมะธรรมะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราสมัยนี้ก็คือหน้าที่หน้าที่ นั้นหน้าที่นั่นแหละคือสิ่งที่จะยกเราขึ้นไว้ไม่พลัดตกลงไปในความทุกข์เช่นเดียวกับคำว่าธรรมะธรรมะ แปลว่าสิ่งที่ทรงผู้ปฏิบัติขึ้นไว้ไม่พลัดตกลงไปในความทุกข์ ธรรมะกับหน้าที่เป็นคำเดียวกันมีความหมายอย่างเดียวกัน แล้วก็ต้อง ต้องทำ ไม่ทำก็คือตาย คำว่าธรรมะธรรมะนี่ความหมายมันกว้างขวางหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรแบ่งได้เป็นสี่ความหมายธรรมะคือธรรมชาติทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าธรรมะ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติทั้งหลายที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะ หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมะ แล้วผลดีที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ก็เรียกว่าธรรมะถ้าพูดสี่อย่างอย่างนี้หมดไม่มีไม่มียกเว้นอะไร แต่เราเอาอย่างที่สามอย่างที่สามหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ นั่นคือธรรมะในความหมายที่สำคัญที่สุด ที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าสำคัญนั่นแหละเคารพ และคนทั้งหลายทั้งปวงก็เห็นว่าสำคัญ ตั้งแต่มนุษย์คนแรกรู้จักพูดคำนี้แล้วเขาเอาคำนี้เป็นหลักยึดถือคำว่าธรรมะเป็นหลักสอนเรื่องหน้าที่สอนเรื่องหน้าที่คนนั่นก็สอนคนนี้ก็สอนคนนู่นก็สอน ข้านั้นก็สอนข้านั้นนี่ก็สอนสอนเป็นลัทธิเป็นพวกเป็นพวกไปล้วนแต่สอนธรรมะทั้งนั้น เขาเรียกว่าธรรมะทั้งนั้นไม่ว่าคำสอนของพวกไหน ในฝ่ายเดรัจฉีอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนาก็เรียกว่าธรรมะธรรมะทั้งนั้น เมื่อประชาชนเขาจะถามกันว่าถือศาสนาไหนนะเขาไม่ได้ถามว่าท่านถือศาสนาอะไร เขาถามว่าท่านชอบใจธรรมะของใคร ท่านชอบใจธรรมะของพระสมณะโคดมหรือท่านชอบใจธรรมะของนิครนถนาฏบุตรสัญชยเวรตบุตรแล้วแต่จะครูบาอาจารย์ไหนก็ได้ธรรมะทั้งนั้น นั่นธรรมะ คือคำสอนเรื่องหน้าที่ก็มันหมายถึงตัวหน้าที่ ก็เลยสอนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น รู้จักหน้าที่ทั้งทางร่างกายทางจิตใจ ทางจิตใจก็รู้จักสอนหน้าที่ให้เจริญสมาธิภาวนาถึงขนาดเนวสัญญานาสัญญายตนะสูงสุดในทางสมาธิอยู่แล้ว พระพุทธเจ้า ก็ได้เล่าเรียนศึกษาเรื่องเหล่านี้กับที่เขาสอนกันอยู่แล้ว แต่ไม่ไม่เพียงเท่านั้นต้องสอนต่อสอนต่อสอนหน้าที่เรื่องต่อกันไปจนถึงชั้นโลกุตระ